หม่าล่าหม้อไฟเดือด
สวัสดีเราชื่อ HYUNYOK มีน้องชื่อนกเน็กมีหมาหนึ่งตัวชื่อแอลมอนวันนี้พาทุกคนมากินหม่าล่าหม้อไฟที่พัทยาค่ะ ชื่อร้านว่ากังฟูเสียบไม้ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ไม้ละ5 บาทเป็นก้านแดงก็คือ
ไม้ที่
10 บาทใครเป็นสายหม่าล่าเลยเนี่ยเขามีแบบบุฟเฟ่ให้ด้วย
หรือ
ส่วนเรานี่คือครั้งแรกเลยที่มากินนะคะ เหมือนเจ้าของร้านจะเป็นคนจีนด้วยนะทุกคนน้ำซุปเนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดเป็นกลาง ส่วนเราก็กินเผ็ดน้อยเช่นเคยค่ะแต่พริกท่วมหม้อเลยนะ รสชาติก็ไม่ได้เผ็ดมากค่ะ แต่มีความเผ็ดชารินนิดนึงสวมวิญญาณนักกินไปท่านหนึ่ง <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่รอดคือร้อนมาก ทุกคนคนที่เป็นนักกินคือเขาเก่งมากเลยนะ ที่แบบว่าลูดไม้แล้วแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือไก่ที่แบบ recommend เลยว่าทุกคนต้องไปหยิบมาค่ะ ไม้ละ 5 บาท และนี่ก็พริกหม่าล่าที่ทำให้เราชารินนะคะซดน้ำไปแล้วก็ส่วนจี้ส่วนจี้นึกว่าจะมาได้กินแบบว่าแบบนี่ ส่วนวิญญาณนักกินอีกครั้งหนึ่งสรุปฟันไม่เอื้ออำนวยค่ะทุกคนคลิปนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าตัวเองกินแบบตุกไม่อร่อยแต่มันอร่อย